ฮัลโหลเจอเจอสวัสดีเด็กไทยหกเรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเย่มชมวันนี้นะครับก็ผมจะมาแจกบัตรเกน่าให้ทุกคนผู้ชมตามที่สัญญาไว้ผู้ชมครับแล้วก็ ตอนนี้ Free Fire มีกิจกรรมใหม่เข้ามาผู้ชมครับแต่ว่ากิจกรรมนั้นผมได้ไปแล้วผมก็เลยว่าไม่ได้อัดไว้ผู้ชมก็คือ กิจกรรมเติมหนึ่งเพชรนะครับผู้ชมครับรับตัวละครใหม่นะคือ ตัวนี้เลยผู้ชมนี่
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในตัวผม
ผมใช้ อยู่นะครับตัวนี้ผู้ชม
I am a bird of prey.
เป็นตัวละคร มาโร่นะครับผู้ชมครับไม่ได้ชิโร่นะครับตัวนี้มาโร่นะครับผู้ชมครับเพิ่มความเสียหายเนี่ยผู้ชมครับตามระยะห่าง สูงสุดนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมครับและก็ศัตรูที่ติดสถานะ mark นะผู้ชมจะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เลเวลสูงสุดของเขาจะขึ้นตามนี้ผู้ชมครับนี่ครับ damage ผู้ชมครับก็คือ ถ้าเกิดเนี่ย จะขึ้นตามเลเวล skill ติดตัวมันเป็น skill ติดตัวผู้ชมตอนนี้อยู่เลเวลห้าผู้ชมก็คือ ถ้าเกิดเลเวลหนึ่งอ่ะสร้างความเสียหายอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมครับและถ้าเกิดคนที่โดน mark จะเพิ่มที่เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเลเวลสองผู้ชมจะสร้างความเสียหายระยะไกลเวลาที่เรายิงศัตรูจากระยะไกลเนี่ย อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเลเวลแล้วก็ถ้าเกิดศัตรูติด mark หรือสถานะของโมโค หรือสถานะของตัวที่ว่าใส่เกราะผู้ชมครับจะบวกอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เลเวลสามจะเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชมครับแล้วก็บวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ เลเวลสี่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลห้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าติดสถานะ mark จะเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจะยิงอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชมครับแล้วก็พิเศษครับถ้าเลเวลหกนี่จัดไปเลยครับยิงแบบหนักๆเลยครับจุกๆเลยครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชม ซึ่งถามว่า skill นี้ดีไหมดีมากคุณผู้ชม ตัวละครนี้
Fly in the sky to search for prey.
พี่เอาไปลองมาแล้วคุณผู้ชมครับคือพี่ไปลองเก็บ rank มาแล้วเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมครับคือ
ฉันกับนาย
พี่ใส่คู่กับโมโคคุณผู้ชมครับสำหรับ
เราคือทีม
skill ตัวนี้นะแนะนำไม่ใส่คู่กับโมโคครับเพราะว่าสำหรับคนที่ยิงปืนไกลก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น sniper หรือว่า เอ เค หรือว่า เล่นหลักๆอ่ะ วี เอส เอส อ่ะดีสุดคุณผู้ชมครับเพราะว่า damage ค่อนข้างหนักแล้วก็ค่อนข้างที่จะรัวคุณผู้ชมเพราะว่าเวลายิงระยะไกลแล้วศัตรูติดพิษ damage รัวมาก damage คือ เอาศัตรูร่วงได้ง่ายมากคุณผู้ชมครับคือผมไปเก็บมาหลายแบบ หลาย kill มากคุณผู้ชมครับใน stream เมื่อกี้นะครับคุณผู้ชม ก็วันนี้ผมก็จะมาแจกบัตรเกน่าคุณผู้ชมก็คือขั้นต่ำในการรับตัวละครตัวนี้คุณผู้ชมเงื่อนไขในการรับก็คือ
จะเป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่หนึ่ง
จะต้องเติมหนึ่งเพชรนะคุณผู้ชมครับโปรโมชั่นตอนนี้นะไหนไม่รู้กับมีรูปโปรโมชั่นให้ดูไหมเพราะว่าผม
Eyes of the eagle.
ผมออกไปแล้วอ่ะผมก็เลยไม่มีรูปโปรโมชั่นนี่คุณผู้ชมโปรโมชั่นก็คือเติมหนึ่งเพชรคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบสามนั่นคือพรุ่งนี้ ผมก็จะมาเติมแจกคุณผู้ชมครับก็คือตอนแรกผมจะแจกเป็นบัตรเกน่ายี่สิบบาทคุณผู้ชมครับห้าใบคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้ เหมือนกับว่าเออ ทางนี้คุณผู้ชมครับมันเติมไม่ได้ไม่รู้ทำไม ที่ผมใช้เติมคุณผู้ชมก็คือว่าปกติผมจะเติมกับ Garena Free Fire คุณผู้ชมเนี่ยผมจะซื้อบัตร Garena มาเติมแต่ว่าผมเข้าเว็บเติมเงินแล้ว เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันเติมไม่ได้อะครับมันแบบ มันหน้าจอขาวไปหมดเลยอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรคุณผู้ชมหน้าจอมันถึงได้ขาวไปหมดเลย ก็เป็นว่าผมก็เลยว่าโอเคถ้าเติมนั้นไม่ได้เดี๋ยวผมเติมเป็น เติมตรงให้แล้วกันคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะเติมตรงในเว็บขั้นเทพให้คุณผู้ชมครับก็คือเป็นบริการแบบเติมเกมออนไลน์คุณผู้ชม ใจจริงก็อยากซื้อบัตรเกน่าไปเติมให้แต่ว่า มัน ซื้อบัตรไม่ได้ก็เลยต้องมาเติมทางนี้แทนท่านผู้ชมก็เดี๋ยวว่าพี่เติมตรงให้ โอเค ก็ แต่ว่าจะไม่ได้แจกให้ห้าคนนะท่านผู้ชมเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะราคาสูงก็คือจะเติมให้เป็นบัตรเกน่าราคาห้าสิบบาทแทนท่านผู้ชมครับผมจะเติมได้สามคนนะท่านผู้ชมครับจะมีผู้โชคดีสามคนที่ได้แต่ได้เยอะหน่อย ก็ว่าขอให้โชคดีแล้วกันท่านผู้ชมครับใครอยากได้ได้ทั้งตัวละครใหม่ได้ทั้งเพชร ก็เอาไปเล่นกันมันเลยท่านผู้ชมครับและอย่างตัวละครใหม่ตัวนี้ดีมากท่านผู้ชมโกงมากทักษะค่อนข้างโกงท่านผู้ชมครับมาแนวเดียวโคโน่แล้วก็คือเพชรเดียวก็สามารถเสี่ยวได้แล้วท่านผู้ชมก็อย่าลืมท่านผู้ชมไปสุ่มกันนะก็ส่วนลิงก์นี่ครับท่านผู้ชมกิจกรรมที่ผมโพสต์ไว้เมื่อเช้านี่ก็คือนี่ สุ่มแจกกิจกรรมจริงพี่อยากแจกบัตรเกน่าห้าใบแต่ว่า มันเติมไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่าไม่ได้ซื้อบัตรเกน่าแจกแต่แจกเป็นเติมตรงแทนท่านผู้ชม ก็ขอให้น้องโชคดีนะครับนี่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดคอมเมนต์ท่านผู้ชมครับคนแรกที่ได้จะเป็นใคร จังหวะนี้อ่าเสือมันร้ายเฮ้ย เสือมันร้ายได้นะท่านผู้ชมครับคนนี้ โอเคโชคดีไปครับใครที่ได้วันนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าจะได้เป็นห้าสิบบาทเลยกดเติมเรียบร้อยท่านผู้ชมเติมไปหนึ่งคน วิธีเติมก็คือใส่ ยู ไอ ดี ของที่เราต้องการเติมท่านผู้ชมแล้วเลือกราคาที่เราต้องการจะจ่ายเติมท่านผู้ชมครับอย่างตรงนี้ก็คือห้าสิบบาทก็จะจ่ายแค่สี่สิบแปดบาทท่านผู้ชม มาตอนนี้เงินเหลือเจ็ดสิบสามบาทท่านผู้ชมครับผมน่าจะเติมได้สองคน งบผมยังพออยู่ปะเดี๋ยวดูก่อนสุ่มอีกคนนึง อ่าคนนี้ที่รูปจูบเด็กเมื่อกี้ยังเห็นอยู่แป๊บ น้องคนนี้เหมือนจะเป็น เอฟ ซี พี่นานมากนะเพราะว่าพี่จำได้ว่ารูปเนี้ยรูปโปรไฟล์เนี้ยน้องก็ใช้มานานมากแล้วตอนช่วงช่องพี่ยังแค่ หลักพัน sub เองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ โอเคเติมให้แล้วคุณผู้ชมครับสองคนเหลือยี่สิบห้าเพชรเหรอ เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าบัตรเกน่าเอ้ย True Wallet พี่ยังเหลืออยู่ไหมพอดีว่าเงิน YouTube พี่ยังไม่เข้า ถ้าเหลืออยู่พี่จะเติมอีกคนเป็นคนที่สาม โอ้เหลือแปดสิบเจ็ดบาท ถ้าแปดสิบเจ็ดก็ เติมได้อีกสองคนดิ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเติมเงินแป๊บนึงคุณผู้ชม อืม วิธีเติมเงินคุณผู้ชมเข้า True Wallet คุณผู้ชมครับแล้วก็ มาดูเบอร์ตรงนี้คุณผู้ชมว่าเบอร์ไหนที่มันเบอร์ที่เราเป็นเบอร์ wallet คุณผู้ชมครับแล้วอย่างเงี้ยเราก็เติมเงินเข้า หลังจากเราโอนเงินผ่าน True Wallet เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับเราก็มาห้าศูนย์ศูนย์ใส่เลขอ้างอิงตรงนี้นะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ใส่เลขอ้างอิงนะถ้าเกิดกดแล้วมันยังบอกว่าไม่ถูกขออภัยรหัสอ้างอิงคุณไม่ถูกต้องไม่ต้องตกใจนะผู้ชมครับเพราะบางทีระบบมันช้านิดนึงเราก็รอแป๊บนึงผู้ชมครับก็ดูตรวจสอบดูว่าไอ้เลขอ้างอิงที่เราใส่ถูกต้องไหมถ้าถูกต้องแล้วเรารอสักพักนึงผู้ชมครับไม่นานครับก็สามารถเติมได้ผู้ชมครับก็ กดรีไปเรื่อยผู้ชมถ้าเติมได้แล้วมันจะขึ้นประวัติการเติมตรงนี้ผู้ชมครับนี่คือประวัติที่พี่เติมเข้าผู้ชม ยี่สิบ สามร้อย หกสิบ ร้อย ร้อย สองร้อยห้าสิบ ร้อย สี่ร้อย ร้อยสิบเจ็ดพี่ก็เคยเติมผู้ชมครับกับเว็บนี้เนี่ยเห็นปะเข้าแล้ว คือเลขอ้างอิงเดิมผู้ชมถ้าเกิดตอนแรกมันขึ้นไม่ได้เราก็รอแป๊บนึงก่อนแล้วมันจะขึ้นมาได้ผู้ชมเห็นปะพอขึ้นได้แล้วก็บอกว่ารออีกห้าทีเพื่อเช็คเงินนะผู้ชมครับก็ อีกห้าทีเราก็สามารถเช็คเงินเราที่อยู่ตรงนี้ได้ผู้ชม กดรีไปก่อน รอสักแป๊บหนึ่ง เท่ากับว่าเติมไปอีกแปดสิบเจ็ดบาทเดี๋ยวไปส่งผู้โชคดีคนดีกว่าผู้ชมครับจังหวะนี้ อ่าคนนี้ครับผู้ชมครับคนนี้ก็ติดตามช่องพี่มานานแล้วเม้นบ่อยมาก ส่วนใหญ่ถ้าเกิดน้องเม้นบ่อยๆมันจะมีโอกาสได้ผู้ชมไม่ใช่ว่าฝัดคอมเมนต์นะคือเม้นบ่อยๆหมายความว่าคือมาเม้นในช่องพี่บ่อยๆอ่ะ ตรงนี้ก็ใส่เลขมั่วไปผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ ไอ ดี ของคนที่ได้ไปกดราคากดยืนยันเรียบร้อยเติมไปสี่สิบแปดบาทเหลือหกสิบสี่โอเคพี่เติมได้อีกคนนึงตอนนี้แจกไปสามนะผู้ชมจากตอนแรกจะแจกห้าคนคนละยี่สิบใช่ไหมวันนี้พิเศษพี่แจกสี่คนแต่คนละห้าสิบ พิเศษครับพิเศษหน่อย คนสุดท้ายใครได้เออใครวะเนี่ย น่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่นะผู้ชมครับคนนี้เออใช่ เอฟ ซี ใหม่ครับก็ไม่เป็นไร เอฟ ซี ใหม่ก็มีสดมีสิทธิ์ได้ผู้ชมครับรับไปเลยเต็มๆวันนี้ก็จัดไป เรียบร้อยผู้ชมครับ หมดแล้วเหลือสิบหกเพชรเติมให้ใครไม่ได้แล้วผู้ชมก็เป็นว่า ขอบคุณที่ติดตามคุณผู้ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามต่อไปคุณผู้ชมครับเพราะว่าช่องผมนะคุณผู้ชมแจกบัตรเกน่าทุกวันเสาร์นะคุณผู้ชมจะแจกอย่างนี้ตลอดเลยคือวันเสาร์ปุ๊บจะมีคลิปแจกบัตรเกน่ามาลงมาลงมาลงตลอดคุณผู้ชมครับขอแค่ทุกคนติดตามไว้ก็มีโอกาสได้แล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมคุณผู้ชม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ฝากติดตามปานนท์ด้วยคุณผู้ชมว่าถ้าเจอตัวนี้วันนี้
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เดี๋ยวพี่ไปเก็บแรงต่อนะคุณผู้ชมแต่พี่น่าจะเก็บโซโล่นะคุณผู้ชม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็ถ้าเกิดใครอยากเจอพี่ในแรงก็ลองสุ่มดูคุณผู้ชมครับเล่นแบบโซโล่คุณผู้ชมอาจจะเจอพี่ก็ได้
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็จะแต่งตัวมานี้คุณผู้ชมครับก็คือชื่อนี้เลยชุดนี้เลยคุณผู้ชมน่าจะไปเก็บแรงนะคุณผู้ชมต่อนะ แต่เดี๋ยวพี่ขอไปเก็บโซโล่ก่อนเพราะว่า อีกนิดเดียวพี่อยากโอ้โหพี่อยากแบบว่า จะขึ้นมาแล้วน่าต้องพันสองพันสามห้าสิบพี่น่าจะเอาไดสี่ก่อนวันนี้ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องเอาไดสี่ได้คุณผู้ชม ก็เราไว้เจอกันใน เกมแล้วกันคุณผู้ชมไว้เจอใหม่พรุ่งนี้นะคุณผู้ชมครับคลิปหน้านะคุณผู้ชมจะเป็นอะไรก็รอดูได้คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราแล้วก็เซิร์ฟอินโดก็ นั่นแหละคุณผู้ชมครับใครอยากเล่นกับพี่เซิร์ฟอินโดก็อย่าลืมไปรอได้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาไปเล่นเซิร์ฟอินโดต่อนะครับไปแล้วบ๊ายบาย แต่ตัวละครใหม่ดีมากคุณผู้ชมครับ
ฉันกับนาย
แนะนำให้เติมชมครับ
เราคือทีม
Sharp claws cut deeply.
คือแม่งเก่งมากคนเนี้ย เห็นอย่างนี้แต่มันเอาเรื่องจริงนะครับคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย